รวมเหตุการณ์บนถนนหนึ่งวันในหนึ่งนาทีตอนที่สองวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกัน มอไซค์ไม่มีไฟท้าย แท็กซี่ฝ่าไฟแดง กระบะฝ่าไฟแดง ตามด้วยมอไซค์ มอไซค์ไม่มีไฟท้าย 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 บี เอ็ม จี้ อัลติส แจ๊สลืมเปิดไฟ มอไซค์ไม่มีไฟท้าย ด่านขนส่งฝั่งตรงข้ามตรวจรถบรรทุก ซ่อมไฟ ด่านขนส่งตรงข้ามฟิล ปิดถนนขุดอะไรก็ไม่รู้ ตั้งด่านเลนคู่ขนาน ก่อนถึงธรรมศาสตร์ โดนรวบ ซ่อมไฟ รถกวาดถนน รถกวาดถนน บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส ทะเบียนต่างประเทศ มากับเพื่อน อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส ทะเบียนต่างประเทศ อยู่ท้ายขบวน เดินย้อนศรกลางสะพาน จอดทำอะไรก็ไม่รู้ รถติด จอดคุยกับตำรวจ ดักมอไซค์วิ่งทางหลักประจำวัน คันที่แล้วยังไปได้เลย คันที่แล้วยังไปได้เลย ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน กระบะขวามือขับมายางแตกหน้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระรามสาม วัยรุ่นฟอร์ซ่าขี่มือเดียวเล่นโทรศัพท์ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แท็กซี่จอดแช่เลนซ้ายรถติด ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน รถเมล์ปาดหน้ากระบะเข้าทางหลัก บรรทุกเกิน มอไซค์ไม่มีไฟท้าย มอไซค์ไม่มีไฟท้าย วัยรุ่น พี ซี เอ็กซ์ ไฟดิสโก้